อีน้องนิ่ม
ว้าว
ทุกอย่างได้อีน้องนิ่ม
หมานกล้วยอีกแล้วนะครับพี่ดาวดูครับกล้วยโอ้ยหวีคือหวีไงครับแท้ <laughs> กล้วยน่าอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวจะ แม่แม่รอดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับพี่ดาวเมื่อเห็นกล้วยหวีใหญ่ๆนะครับ พี่ดาวของเราจะเข้ามา จับบ้านให้กับคุณแม่ด้วยนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอโชคลาภนะครับจากพี่ดาวนะครับแล้วก็ จะเอากล้วยให้ด้วยนะครับผม
เอาไว้น้ำอยู่ดี
อืม เดี๋ยวพี่ดาวจะ จับหลังคาบ้านให้กับคุณแม่นะครับ ก็คุณแม่ท่านจะเอากล้วยให้พี่ดาวนะครับ
พอล้างไว้ให้น้ำนะเด้อบักลาเอ้ย ให้ละให้เจ้าของเขาอยู่ดีมีแห้งให้โชคให้หมาน
นี่ คุณแม่ เตรียมรางวัลไว้ด้วยนะครับผมแบงค์แดงๆนะครับนี่ <laughs> แบงค์สีแดงเลยนะครับคุณแม่
เขามาให้โชคให้หมาน พันล้านสิบล้านพันล้านไหลเขามาเทมาเด้อ
ดีใจนะครับวันนี้ที่เจอหมู่บ้านที่เหมือนกับท่าน เขา นับถือช้างแล้วก็ศรัทธาในตัวช้างมากๆเลยนะครับผม จับบ้านจับหลังคาให้นะครับผมอ้าว
เออโชคหมาน
โอ้ยดูกล้วยนะครับ กล้วยหวีใหญ่เลยนะครับพี่ดาว อ้าว แบงค์แดงแบงค์แดงพี่ดาว
มานั่งให้เพิ่นเป่าอันหัวให้
นี่นะครับ เอาให้เลยครับ
เอาให้เพิ่นแล้วอันนี้ให้คนกิน
โอ้ อันนี้ให้ควานด้วยนะครับ
จ้า
แต่ควานโจก็จะเก็บไว้ให้พี่ดาวนะครับผม
ข้อหัวอีหลาข้อหัว
อ่า เดี๋ยวต้องให้น้องน้ำจับมือพี่ดาวให้นะครับผม อ่าต้องให้น้องน้ำจับให้นะครับผมเพราะว่าพี่ดาวไม่กล้าจับนะครับ
เออโอ้ย
เออ
เออ อีหลามันอ้วนหาย
ดูกล้วยนะครับผม
เป็นมันอ้วนงามให้
กล้วยหวีใหญ่เลยนะครับ
มีแต่หลังคม
อาหารพี่ดาวก็ ไม่ขาดนะครับ ในเรื่องอาหารการกินอ้าว
ไปละ ไป
เดี๋ยวไปกินก่อนหรือจะเอาเลย
เอาเอาให้เขากินข้าว้เขาอยากนะ
โอ ยนะครับผมเอา
เออ
หิวนะครับ
อืม
เห็นกล้วยนี่เดินมาหาเลยนะครับพี่ดาว
อืมเก็บเอาเอา
ต้นหมากนี่ก็ชาวบ้านให้ หักโค่นต้นเลยนะครับเลยได้เก็บห่อใส่บนหลังพี่ดาว
แต่แม่นเพิ่นอ้วน
เอาไว้กินตามทางนะครับ อาหารการกิน
อยู่ดีมีแห้ง
ตอนนี้เยอะแยะเลยนะครับผม
อายุยืนยาวเด้
ครับขอบคุณหลายๆด้วยแม่โชค
ออยู่ดี
เพิ่นท่าน
ลาภเงินทองด้วยครับผม
เพิ่นท่านมีลูกไปล่ะ
ยังบ่ท่านมีพอ เนี่ยเพิ่นเพิ่นอ้วนครับผม
ที่
ตัวเทิกหรือตัวแม่
ชาวบ้านนี้
อีหลาอีหลา
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าพี่ดาวมีลูกหรือยังนะครับเพราะว่า
โอ้อีหลาเตี้ย อีหลา
ดูท้องใหญ่มากนะครับผมอ้วน
เอ้ย
<laughs> นะครับผม
เก็บเอา จับเอา
แล้วก็พี่ดาวนะครับแม่แม่ จะมาเจิมรถให้กับคุณแม่นะครับผม แม่ท่านบอกว่าติดตามพังพี่ดาวแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อ่า จับรถจับรถอ้าว ค่อยๆค่อยๆ <laughs> จับให้ออกนะครับผม ให้โชคจะได้เดินทางตลอดปลอดภัยไปไหนมาไหน มีแต่โชคลาภเงินทองนะครับผม วันนี้พี่ดาวมา เจิมรถให้นะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคล
น้ำใส่คู่ก็ได้
นี่นะครับผม ขอโชคขอลาภจากพี่ดาวนะครับ
เออน้ำใส่คู่มาก
เฮ็ดจังได
อ่าเดี๋ยวพี่ดาวจะรดน้ำมนต์ให้ด้วยนะครับ รดน้ำมนต์ใส่รถให้ด้วยนะครับผม อ่า
โอ้โหได้ถ่ายรูปไว้โทรศัพท์กับแบตเบิด
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
เอาขั้นนั้นนั่งบ่
รดน้ำมนต์ให้นะครับผม
ใส่สามร้อยแม่ท่านลาลาเอาไปหอดอยู่เอาเงินมาให้เพิ่นอย่างที่ใส่
ไปเลยแม่ย่างไปเลยครับ ย่างไปเลยครับผม อ้าวโห
เอาขอลง YouTube เลยเด้อ
เบาๆเบาๆพี่ดาวเบาๆ
เดี๋ยวเอาลง YouTube ให้เด้อ
ครับผม
เพิ่น
แม่ท่าน
สามล้อข่อยขับทุกมื้อ
บอกว่า ช่วยถ่ายลง YouTube ให้หน่อยนะครับ เพราะว่าคุณแม่ท่านก็ติดตามพี่ดาวอยู่นะครับผมก็ดูพี่ดาวอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับผม อ่า จับรถสามล้อนะครับ
นี่เด้อ
อ่า อ่าเก็บทิปด้วยพี่ดาว เก็บทิปอ่า
ได้โชคให้มาเด้อ
เออทั้งไข่อยู่ทั้งกล้วยอยู่
นะครับผม
โอ้ยเลย
จับบ้านเสริมบ้านให้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับคุณแม่นะครับผม
บ้านโน้นขมิ้นสิไปเบิ่ง บ้านโน้นขมิ้น
ครับแห่มืออื่นแม่เพิ่นแห่มืออื่นครับ มืออื่นวัดโนนขมิ้นทิพยาราม
เพิ่นก็เป็นอันนั้น
เนี่ยนะครับพี่ดาวของเราก็ การจับเจิมบ้านให้กับคุณแม่นะครับผม
เป็นเพื่อนเพื่อนแล้ว
เดินไปแล้วนะครับผม นะครับผมโอ้
บุญหลายสายยาวได้พ้อกัน
วันนี้ดีใจมากเลยนะครับมาได้เจอกับคุณแม่นะครับผมคุณแม่ท่าน
แม่จิราพรพาโท
คุณแม่จิรพรนะครับผมท่านติดตามพี่ดาวมาตั้งนานแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับผมท่านเปิดให้ดูอยู่นะครับผมโอ้เนี่ยรูปพี่ดาวนะครับผมเนี่ยเห็นพี่ดาวอยู่นะ
ตลอด ค่ะ
โอ้ชื่อมันชื่อว่าดาวบ่เนี่ย
ครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า วันนี้บังเอิญมากเลยนะครับผมนี่นะครับผมพังพี่ดาวนะครับผม
หลวงพ่อหยัง
เออ
คุณแม่โชว์ให้ดูเลยนะครับ ว่าติดตามพังพี่ดาวนะครับผม
นี่ไหม
พอพูดดัง โอ
ครับแม่โชคไส้ครับผม
้ย บุญหลายสายยาวยังมาพอกัน
อืมแขนหน้าบ้านแม่แขนหน้าบ้านครับผม นี่นะครับผม แม่ท่านบอกว่าถ่ายลง YouTube นะครับผมนี่วันนี้ดีใจมากเลยนะครับ
ลูกข่อยบ่มีย่านมันนี่
ได้เจอพี่ดาวได้มาเจอกับแม่เอฟ
อื
ซี นะครับ
ม
ที่ติดตามพังพี่ดาวนะครับผม
น่าจะไปบ่าย
บ่น่าเชื่อเลยมื้อนี้มาฮอด
เป็น ครั้งแรกแล้วก็พี่ดาวก็เข้ามา
บ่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 ยามใดไปบ่คน
จับรถแล้วก็
คนใดคนบ่ย้าน
เป่ารดน้ำมนต์ให้ด้วยนะครับผมคุณแม่ท่านดีใจมากเลยนะครับผมไม่คิดว่า
แต่ นอน บ่เด้ข่อย
จะมาเจอกันจริงๆนะครับ
มันเห็นช้างเขามาที่แรกมันเบิ่งฝีมือมัน
แม่แม่เอฟซีนะครับผมดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ลูกๆก็ดีใจมากนะครับที่ได้เจอกับคุณแม่ท่าน
เออมันก็เฮ็ดปั้นๆขึ้นมาสินะ คนมีศักดิ์ศรีเด้
คุณแม่ชื่อคุณแม่จิราพรนะครับผม
คนมีศักดิ์ศรีเด้นี่บ่ย้านช้างเขา
<laughs> ดีใจ
บ่ย้านช้าง
เขาห่อให้แล้ว
นะครับผม
มันก็สิไปบ่ายอันนี้แหม
ครับ
เขาห่อให้แล้ว
โอ้
ก็ไปโชว์
คุณแม่ก็ห่อข้าวให้แล้วนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ดีใจดีใจนะครับ วันนี้
ได้ดึงอ้อยอยู่หลังบ้านมาให้กิน
โอ้แม่นปะครับแม่
ค่ะอืม
<laughs> พอดีขวัญโจ้มาไม่ทันนะครับ
อ้อยอยู่หลังบ้าน
มาไม่ทันตอนแรกนะครับผมมาชัน
เป็นเพื่อนค่ะ
ช่วงท้ายๆนะครับผม
ติดตามมาตลอดเลย
คุณแม่ท่านก็
ตอนรอดบ่ได้ถ่ายรูปเนาะ
ติดตามดูมาตลอดนะครับผมติดตามมาตลอดนะครับผม
เออเขาก็บ่ได้ถ่ายเลามาบ่ทัน
ถ่ายรูปท่าใดถ่ายตอนอุ้มรอดแหม
เออตอนอุ้มรอดรอด
เออ นี่นะครับผมมาเจอบ้านแม่
โอ๊ยเบิ่ง
เอฟ ซี ที่ติดตามพี่ดาวนะครับผม
มันก็บ่ย้าน
ดีใจนะครับผมวันนี้ได้เจอกันนะครับ หลังจากที่คุณแม่ก็ดูใน YouTube มาติดตามมาตลอดนะครับผมเออแม่ติดตามมาโดนแล้วบ่ครับผม
ค่ะแม่น้
โอ
ป๊าดตั้งแต่กี้เราไปไสแม่นค่ะ
เป็นปีแล้วบ่ครับ <laughs> คุณแม่ติดตามมาเป็นปีแล้วครับผมแต่
เป็นไงเนาะ
มื้อนี้ได้มาเห็น
บางครั้ง
เพิ่
อีก
คุณแม่ก็ไม่สะดวกคอมเมนต์นะครับผมบางครั้งคอมเมนต์ไม่เก่งนะครับผมแต่คือติดตามดูอยู่นะครับผม
นมีลูกจักเที่ยไป เพิ่นมีลูกจักเที่ยบ่ มีลูกจักเที่ยสั่น
ยังบ่มีลูกแม่
อืมเพิ่นได้จักปีแล้วแม่
ได้ประมาณสามสิบกว่าๆนี่แหละครับผมเพิ่นติดยากได้แม่เพิ่นอ้วนนะครับผมครับ
โอ้ บ่
อ๋อ
เพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผม
มันบ่หันรอดท้องสร้างเฒ่าแล้วก็รอดท้องสร้างพุ่นน้อยล่ะ
นี่นะครับผมคุณแม่ท่านเปิดให้ดูเลยนะครับผมติดตามตลอดนะครับผม
เออ
ค่ะ
นี่
เฒ่าแล้วก็รอด
อย่าลืมหมอนี่เด้ออยาก
นะครับผม
ท้องสร้างทีล่ะเอ้ยเบิ่งเพิ่นมือ
เบิ่ง สิให้คอมเมนต์ต่อไป
<laughs> ครับแม่
เพิ่นรอดท้องสร้าง
คุณแม่นะครับผมดีใจด้วยนะครับ วันนี้คุณแม่ได้ออก YouTube ด้วยนะครับผม
เบิ่งฮอด YouTube ตลอดเลยนี่
<laughs> หลังจากที่ติดตามมาตั้งนานนะครับผมวันนี้มาเจอโดยบังเอิญนะครับ มาโดยไม่ได้นัดหมายควานโจ้ก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าบ้านคุณแม่อยู่ตรงนี้นะครับผม
พี่ดาว
แต่เคยเคยเหมือนกับเคยได้ยินอยู่ครับผมเคยเหมือนกับมีคอมเมนต์ครั้งหนึ่งอยู่นะครับ ว่าแม่อยู่บ้านนี้แหละครับ ผมจำได้อยู่นะครับแต่นานแล้วนะครับนานแล้ว
อันมืออันมือเดมาสิก็สิไปบายแหมอือ
นะครับ พี่ดาวของเรานะครับผม
อือ ก็ละว่ามันสิอืม
การรอดท้องนะครับผม
พังพี่ดาว
ก่อนที่จะไปเจอภูผาพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้
สร้างรอบบ้านบ่
อืมพรุ่งนี้จะไปเจอหนุ่มๆสาว
อยู่ดีมีแฮง้ค่ะ
ๆโอ นะครับนี่
เนาะ
<laughs> แม่ก็ดูในไลฟ์สดนะครับผมเปิดให้ดูนะครับผม
เออ
ขอบพระคุณมากๆนะครับนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่ที่
หนูไม่กลัวเลยค่ะ
ติดตามนะครับผมช่องพังพี่ดาวนะครับแม่แม่
หนูไม่กลัวช้างเลยนะคะ